สวัสดีทุกคนสำหรับคอนเทนต์เชียงใหม่คือยังไม่หมดนะ แต่ว่าขออนุญาตลงดิสนีย์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวคนจะเลิกติดตามกันหมดเนาะ พอดีว่าเราไปเห็นคนสอบถามเกี่ยวกับรุ่นตุ๊กตามา เราสามารถดูง่ายๆจากกล่องชุด โครงหน้า body แต่หน้ารุ่นปีที่ใกล้ๆกันบางครั้งเนี่ยน้องมีความคล้ายคลึงกัน ก็ดูค่อนข้างยาก วันนี้เราก็มีวิธีง่ายๆมาแนะนำเราสามารถดูเลขจากหลังน้องได้เลย อย่างเช่นแบบนี้เนาะเราสามารถดูเลขตรง 12212 แบบนี้ 12 แรกก็จะเป็นปีผลิตของน้อง น้องผลิตในปี 2012 นั่นเอง แต่ก็จะมีข้อยกเว้นนะสำหรับกล่องใหญ่แบบนี้เนาะจะไม่มีเลขข้างหลัง อันนี้ก็ต้องพยายามดูหน้ากันนิดนึงเนาะ เปิดคลาสสิกมาแบบนี้ก็ต้องต่อด้วย limited limited ก็ดูได้เหมือนกันข้างหลังเนาะอย่างเช่นเลข 11192 2 ตัวเลขแรกเนาะ11 ก็ผลิตในปี 2011 สำหรับเลขข้างล่าง 983/6000 คือน้องเป็นตัวที่ 983 มีทั้งหมด 6,000 กล่อง เนี่ยชอบตรงนี้มากๆ